สวัสดีครับ วันนี้พามากินก้อยร้านน้องนิวลาบต้มก้อย อยู่หน้าวัดหลวง ขออยากถ่ายไปลง YouTube เลยเด้อ
เขาสั่งอหย่าง ฮะ เขาสั่งไม่ออมอยู่อ่ะ
ก้อยมีคนออเดอร์โทรสั่งนำบ่
มี
ไหน
บ่
คอหมู น้ำตกหมูอ่อมหมู
เห็ดสดๆเลยครับ เอาขึ้นเงียบแทบมื้อนี้ลูกเด็กน้อยไปใส่เบิด
เงียบอยู่ หน่อยหยุดเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง
บ่
เทศกาลนี่สิละเงียบ เลย ว่าสิหยุดแล้วมื้อนี้มื้อสุดท้าย
อ๋อมื้อนี้มื้อสุดท้ายเปิดร้านให้เทื่อมื้อใดนี่อ้าย
ฮะ
สิปิดมื้ออื่นบ่
เออมื้อปิด
บ่ อ๋อ
สงกรานต์หมดละ 2-3 มื้อหมดละ
ปีสงกรานต์ 2-3 มื้อ
อืม
เปิดกันอาจสิประมาณวันพุธ
เปิดแล้วอ่านค่ะ
เอา
วันอังคาร
อาหารเล่นตะวันพุธ เปิดก่อน
สงกรานต์นี่อะ
ถ้าบ่ติดลมนะ
เสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคาร
เออจันทร์อังคารแต่ถ้าติดลมก็เสียวันพุธถ้าบ่ติดลมก็มาขายวันพุธ
วันพุธ โอ้แสดงว่าพ่อค้านี่สายติดลมตัวนี่
อาจจะมีติดลม
ก้อยก็ยัง
ถ่ายแน่ถ่ายแน่ขออนุญาต เราไปลงช่อง YouTube ก่อน
อืม
ลองเลย
แสงพ่อบ่ลมไม่หลอดไฟ
พอเป็นยังครับได้อยู่
ดูจากเรื่องไปแล้ว
แค่นี้ก็หอมละหอมข้าวคั่ว
ของหมูคอหมูย่าง
ขอบคุณครับ หมูคอหมูย่าง สั่งได้ครับ จะอยู่เส้นถนนอุบลครับหน้าตรงข้ามวัดหลวง ส่วนถนน226ครับนั่นแหละนะมาอุบลตรงมาอยู่ขวามือครับ ร้าน ประดับไฟ วิบวับวิบวับ อันนี้คืออย่างไรปล่อยมะนาว
ก้อยก้อย
ไป
เข้าไปโอ้ สวยแล้ว ใจดีแห้งให้เขามาทายเลย อันนี้ย่าง
ย่างหมูหมูย่าง
ย่าง เอานี่ที่เด็ดเลยตัวนี้
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ โอ้ ก็คือเขาเอามาปรุงจะขมจะหยังก็อยู่นี่เลยมันบ่ครับ
เออต้มแล้วมาปรุงทีหลัง
เวลามาปรุงทีหลัง
ต้มให้เปื่อยแล้วเขามาปรุงทีหลัง
อ๋อ รสชาติสร้างได้ ตั้งแต่ขมยันส้ม ก้อยร้านนี้แซ่บครับพ่อค้าสร้างได้ตั้งใจ
ชอบรสชาติแบบนี้เลยเมื่อ
แม่นได้เบิด
รับประกันขายมา15 ปีแล้ว
15 ปีแล้ว แต่ผมก็กินอยู่นี่มาโดนเติบแล้วเนี่ย
ขายมา15 ปีแล้ว
ย้ายมาจากกรุงเทพตั้งแต่น้องนิวได้ขวบนึงจนน้องนิวได้15 ปีมาอยู่
อ๋อ15 ปีแล้ว
เกิดก่อนขายกรุงเทพ
ขายอยู่กรุงเทพก็10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้ว
เออ
20 กว่าปี
อืม
ขายมาประมาณ20 ปีอะไร เสร็จแล้ว
สดครับร้านนี้ เฮ็ดสะอาดครับ คันคิวบ่หลายก็ได้เร็ว แต่ว่าคันคิวหลายก็ท่าแป๊บเดียว ถือว่าท่าบ่โดนครับ แต่ว่าแซ่บ ตำบักหุ่งก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยแวะมาใครเดินทางครับ กำลังเดินทางมาช่วงสงกรานต์ขากลับเด้อขากลับร้านเพิ่นเปิดขากลับ
ครัวน้องนิว
<laughs> นี่ ผมว่าให้15เลยซะเปิดร้านอย่าว่า14เถอะ <laughs> เห็นบ่
ค่ะ
15ดีกว่า15เปิดแน่นอน
ไม่ต้องขอล็อกเลย
มันจังเข้าล็อกการบอก14แน่เนาะอัน14คันบ่เปิดเขาไปเมมด่าผมเนี่ย
เพราะว่าสิหยุดมื้ออื่นนะวันเสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สิหยุดแค่ 3 วันนะ
แม่นครับ จัน สามมื้อเออ
พอวันอาทิตย์จะเปิด
กันพอคั่วแห้ง กันพอคั่วไหลวันไหล
กันไหลเลยวันนี้
กันไหล
กันเมื่อยอีกกันเมื่อยอีก
กันเมื่อย
ขายน้ำขายหยังแม่เพื่อเขา